ก็สวัสดีด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่ช่อง Blazzer นะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการอัปเดตของ CL นะครับ แล้วก็การรีวิว skin แบบไม่ต้องลงทุนนะ <laughs> ไม่ต้องลงทุนฟาร์มนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทำการดูภายในคลิปนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ใครที่กด sub แล้วก็ไปดูกันได้เลยนะ โอเคนะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยคือไอเทม skin ใหม่ที่กำลังเข้ามานะ คือมีไอเทมใหม่มาด้วยคือเป็น Now 8 Q นะครับ เป็นของบอสตัวใหม่นะ ซึ่ง บอสตัวใหม่มีลักษณะแบบนี้นะ เปิด Trello ครับ นี่นี่นี่เจอละ นี่นะครับ เป็นบอสตัวใหม่นะครับ อยู่เคส1นะ มีโอกาส 5% ที่จะ drop ได้นะครับไอ้เจ้า Now 8นะครับ เป็นของสายเวทนะที่ ค่อนข้างที่จะดีมาก บวก mana ตั้ง 1,500 แล้วก็บวกไอ้ magic ตั้ง 700 นะครับ speed 30 แล้วก็ jump power อีก 50 นะ ค่อนข้างเป็นของที่ดีมาก อยู่ใน ตรงไอ้นี่นะไอ้ตรงเคสเริ่มต้นนะ ไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวผมพาไป อยู่ทางนี้นะครับ แต่ว่าบอสมันสุ่มเกิดนะครับ มันจะมีเวลาบอกนะครับเนี่ย เวลาบอกมันก็ จำนะ เวลาบอก เนี่ยมันจะเกิดทุกๆ10นาทีนะครับ แล้วก็หายไปทุกๆ2นาทีครึ่ง ประมาณ2นาทีกับอีก20วิ เอ้ย1นาที20วิ นี่นะเป็นรูปร่างบอสนะครับ เป็น Meteor นะ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวเรากลับมา Discord ก่อน มี skin ใหม่นะครับ เป็นไอ skin ก็รายชื่อตามนี้แหละ ผมขี้เกียจอ่านนะ เพราะว่าเราจะไปทำการรีวิวใน Trello อีกทีหนึ่ง แล้วก็มีการปรับ ไอคอนใหม่ของไอเทมนะ มีAlpha Rune นะครับ ที่ได้เห็นได้ชัดเลยคือนี่ ตรงนี้ Alpha Rune เปลี่ยนใหม่ แล้วก็มีAlpha Rune มี Strength Candy คอไอ card candy ที่มันเป็นไอข้าวโพดนะคล้ายๆข้าวโพดแล้วก็ gift ไอ gift stone นะครับไอป้าหลุมศพแล้วก็ beta ticket นะครับ แล้วก็ beta factory แล้วก็ winter ticket winter gift เดสกอร์ Venom นะครับ นี่เลยรายชื่อที่เปลี่ยนนะ แล้วก็ทำการเอาอีเวนต์ไอ้วาเลนไทน์ออกนะครับ แล้วก็ เอฟเฟกของมาไอ้ Martial List เหมือนจะเพิ่มมาแล้วนะ เดี๋ยวรู้สึก โอเคอันนี้คือยังไม่รู้จริงว่ามันเพิ่มอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมจะทำการทดลองอีกทีนึง โอเคกลับไป Discord นะ แล้วก็จะมีการอัปเดต sky อันนี้ยังไม่เห็นนะ ผมยังไม่ได้ไปดูนะครับ โอเค นี่เสร็จละ มาลงไอ้นี่ต่อ อันนี้คือบั๊กที่เขาแก้นะครับ แก้บั๊กไอ้ inner 100นะ ที่ใครที่ เคยเป็นมันจะอยู่ในช่องไอ้ active นะตอนนี้เขาเอาออกไปแล้วนะ ตอนนี้เขาเอาออกไปละ แล้วก็แก้บั๊กไอ้เจ้า ไอ้ท็อตของไอ้นี่นะ tier 2ของวาคิลี่นะครับ ไอ้ที่ไปอัพ tier 2นะ แก้บั๊กนะครับ แล้วก็jump over อันนี้คือเขาโดนแก้เหมือนกัน แล้วก็ไวรัสด้วย อ๋อ จะบวกไอ้เจ้า shield แล้วก็ defense 25 แล้วก็ buff nerf Martial List คือรายละเอียดก็จะตามนี้แหละ แก้ black market ด้วย ที่บางคนซื้อแล้วมันไม่ได้นะ ผมเคยเห็นคนในช่องผมมาไอ้นี่อยู่พูดคุยอยู่ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ไอ้แก้ Meteor อันนี้ยังไม่เห็นนะว่ามีอะไร แล้วก็มีอีกมากมาย โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรง skin นะครับ skin ผมจะไปทำการหานะ ผมจำการรีวิวหน้านี้เลย โอเคนะ มันคือการลงทุนที่ไม่ต้องทำอะไร โอเค มาเริ่มที่คลาสแรกนะ skin น่าจะเป็นของ class shield 4นะ Chaos Defender นะครับ เป็นโล่แบบนี้เลย ผมว่าเท่มากนะ เป็นโล่แห่งจักรวาล เป็น epic skin นะครับ แล้วก็เจ้า Star Sword นะครับ รูปร่างก็ประมาณนี้ เป็นธีมแนวกาเล็กซี่ธีมเทพดวงดาวนะ ที่ผมสังเกตดู แล้วก็Eclipse Ward นะครับ อันนี้เป็น skin ที่ผมเคยโพสนะ เป็นของไอไวรัสไอโปรแกรมเมอร์ tier 3นะครับ นี่นะ skin โปรแกรมเมอร์ ซึ่งค่อนข้างเท่มาก แล้วก็ดูรกมาก โอเค ข้ามนะครับ มาที่ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นของ เจ้า Immortal Sword นะ เป็น skin คือมันจะทำให้เป็นสองดาบนะครับ ซึ่งค่อนข้างเท่มาก ดูดีมากเลย สำหรับใครที่ชอบถือสองดาบก็ตามนี้แหละ Immortal Sword skin สวยมาก ไอ้ดาบนี้จะไม่ผิดเป็นดาบในเกนชินนะครับ เป็นดาบ สายฟ้าเอ้ยเป็นดาบไอ้เนี่ยเกนชินอะไร ของอายากะ <laughs> รูปร่างประมาณนี้นะ เป็นของStar Slayer นะครับ เป็นไอ้คาตานะเลยนะ ซึ่งค่อนข้างเท่มาก เป็นระดับ rare นะครับ ต่อไปก็เป็นInternal Darkness นะครับ เป็นของ Jack O'Lantern นะครับ skin tier 2นะ ซึ่งเป็นระดับ rare นะครับ ไม่ได้ epic นะ เป็นลูกแก้วดำๆแบบนี้ แล้วก็Star Protect สักอย่างแหละ ของ Jack O'Lantern tier 2นะครับ ซึ่งค่อนข้างดูสวยนะสำหรับผมว่า skin นี้สวยกว่าไอ้เจ้า Eternal นะ Star Protect นะครับโอเค ดูสวยมาก แล้วก็Power Tower นี่ skin ของ Chaos Defense นะครับ ซึ่งรูปร่างก็เหมือนเป็นโล่ต้องคำสาปประมาณนี้ ดูดี แล้วก็Last นะครับ จะไม่ผิดเป็นธนู Battle Pass ของเกนชิน <laughs> สงสัยคนเล่นไอคนสร้างแบบนี้เขาน่าจะติดเกนชินแน่เขาผมจะธนูได้ เป็นไอ skin ธนูของ tier 4นะครับ โอเค skin ต่อไปเป็น โอ้โห ดาบยูล่าจำได้เลย อันนี้นะครับเป็นดาบ skin ดาบของอิมมอร์ซอนนะครับ เป็นดาบยูล่านะ รูปทรงก็ประมาณนี้ นี่เลย ใครที่เคยเล่นเกนชินก็จะรู้นะ <laughs> Yellow Horn อันนี้เป็นของ Dragon Awaken นะครับ เป็นระดับอันนี้นะ common นะ ไม่ได้ rare เนี่ยเป็นแค่สนับมือโง่เลย เป็นของ tier 3นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับโทมา อันนี้หอกเต๋าจำได้ เป็นของ skin Valkyrie tier 2นะครับ ประมาณนี้ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ อัปเดตน่าจะมีแค่นี้แล้วละ ส่วนบอสเอเมทิโอนะครับผมนี่ผมยังไม่ทำการรีวิวนะ เพราะว่า รอขี้เกียจรอมันเกิดนะ ประมาณนี้แหละ ข่าวที่ผมจะมาเสนอก็มีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ส่วน live stream ผมจะ live stream วันนี้นะ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้วันนี้อยู่นะ ก็รอดูได้เลยว่า นั่นแหละสตรีมเมอร์ <laughs> โอเคนะสำหรับวันนี้เจอกันนะครับ